ไม่มีคนเลย เงียบมาก ต่างจากที่เคยมารอบที่แล้วมากๆ เราก็ไปกินข้าวกันเถอะ กินข้าวแล้วก็ไปถ่ายรูปนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้านกัน เพราะมันเงียบมาก ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนเลย มีอยู่สามคนที่มาด้วยกันเนี่ย พักกินข้าวก่อนก่อนที่จะไปลุยต่อ วันนี้เราจะไปที่ไหนอีกดี
ไปเรื่อย
ขี่เฮอ ใช่ เขาไม่ใช่ให้ข้ามไปฝั่งนู้นแล้วไม่ใช่เหรอเรือ เขายังไม่ปิดเหรอ ปิดไหม
มันขี่เที่ยแล้ว
ขี่เรือขี่ฟรีบ้าที่ไหนลำละหกร้อย
ๆห้าร้อย เจ็ดร้อย
ลำวันนั้นเราเหมาไปลำละหกร้อยไม่ใช่เหรอ
ขี่แล้วไหน
ไม่ต้องขี่แล้ว ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจดีค่อยขี่ <laughs> เราจะลงไปดูข้างล่างกันนะคะ เราไปขี่เรือตรงนั้นได้ไหม
ไม่
ก็ไปขี่ดูเฉยๆมันจะได้ไปหรอบ่ะ
ก็คือเมื่อคืนน่ะอีเมล
<laughs> นั่นไงเห็นไหม เขายังขึ้นไปเหยียบบนมันได้เลยตรงนั้นค่ะ
คนขับเรือ
คนขับเรือที่ไหนกูเห็นตอนเขาลงไป
เนาะ
ตรงนั้นลงไปเหยียบได้ เดี๋ยวเราให้เขาขึ้นมาก่อนเราค่อยเข้าไปเหยียบ ถ่ายรูปให้หน่อย ลอยแก้วตรง อืม อันนั้นก็มาได้อ่ะ
อืมอย่างนี้
มันเจียวกิน มันยังมาบอกว่าประมาณเลยค่ะที่ชื่อกับ
คืออะไรวะ
เขายังหุย